ค่ะ ถ้าเราเพาะในถาดหลุมก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะหนึ่งหลุมเราใส่ไปสามเมล็ดเขาก็งอกออกมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะเริ่มโตเยอะแล้วนะคะด้านล่างก็เริ่มเป็นสีแดงก็จะเริ่มมีหัวแล้วค่ะ ด้านล่างก็มีรากสมบูรณ์นะคะ หลุมนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ หัวโตเท่านี้ก็ทานได้แล้วนะคะ อันนี้ก็พอมื้อหนึ่งค่ะเราก็จะมาเก็บทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะในคลิปนี้จะมาชวนปลูกแรดิชค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์แรดิชที่เราจะปลูกในคลิปนี้นะคะ ในการปลูกแรดิชนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการเพาะเมล็ดในถาดหลุมก่อน อันนี้เป็นถาดหลุมที่เราจะใช้เพาะเมล็ดนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวที่ไม่สามารถปลูกลงในดินในตอนนี้ได้นะคะอากาศยังหนาวอยู่หรือว่าถ้าอยู่เมืองร้อนเนี่ยเรามีพื้นที่จำกัดเราจะเพาะในถาดหลุมนี้ก่อนก็ได้นะคะขั้นตอนก็ง่ายๆค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะเราก็เอาดินมาใส่ในถาดหลุมก่อนนะคะ ใส่ทุกหลุมเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาดินใส่ลงไปในถาดหลุมแล้วนะคะเราก็ใช้แท่งพลาสติกก็ได้ค่ะ ทำเป็นหลุมเล็กๆกันนะคะสำหรับหยอดเมล็ดนะคะ ก็มีความลึกประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ไม่ต้องลึกมากกันนะคะ สักหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะก็ถึงเวลาที่เราจะหว่านเมล็ดนะคะอันนี้เป็นเมล็ด radish ค่ะ เราก็ใส่ลงในแต่ละหลุม สามสี่ เมล็ด หนึ่ง สอง สาม จะใส่สามเมล็ดก็ได้หรือสี่เมล็ดก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะเพาะเมล็ดเป็นกลุ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ การเพาะเมล็ดเป็นกลุ่มก็ประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะค่ะ หรือว่าเผื่อบางเมล็ดไม่งอกอย่างน้อยก็มีหนึ่งหรือสองเมล็ดงอกกันนะคะ แล้วก็ใส่หลุมละสามเมล็ดค่ะ หลังจากที่เราเอาเมล็ดใส่ลงไปในหลุมแล้วนะคะ เราก็เอาดินกลบ ก็ใช้แท่งพลาสติกแบบเดิมนี่ค่ะ ใช้แท่งไม้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้มือก็ได้ แล้วก็เอาดินกลบค่ะ ความหนาของดินก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำให้ชุ่มด้วยค่ะ เพื่อช่วยควบคุมความชื้นแล้วก็ช่วยให้เมล็ดงอกไวเนี่ย เราก็จะเอาฝาครอบพลาสติกครอบข้างบนถาดแบบนี้ค่ะ เก้าวันหลังจากหว่านเมล็ดค่ะ แรดิชของเราก็งอกแล้วก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็ได้เพาะเมล็ดแรดิชลงในถาดหลุมนี้ไปได้ ยี่สิบห้า วันแล้วค่ะ เนื่องจากเราอยู่เมืองหนาวเนาะก็ใช้ระยะเวลานานหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูค่ะ ถ้าเราเพาะในถาดหลุมก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งหลุม เราใส่ไปสามเมล็ด เขาก็งอกออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มโตเยอะแล้วนะคะ ด้านล่างก็เริ่มเป็นสีแดง ก็จะเริ่มมีหัวแล้วค่ะ ด้านล่างก็มีรากสมบูรณ์นะคะ หลุมนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ อากาศอุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็เขาโตขึ้นเยอะแล้วนะคะ เราก็จะมาปลูกในกระถางใหญ่ค่ะ การปลูกแรดิชให้เจริญเติบโตดีนั้นนะคะ อยู่ที่การปรุงดินค่ะ ถ้าเราต้องการให้แรดิชเจริญเติบโตดีมีหัวโตๆค่ะ การปรุงดินก็สำคัญมากนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยหมักเองลงไปค่ะ อันนี้เราหมักเองนะคะ จากขยะในครัวเรือนเนาะ อันนี้เขาย่อยสลายดีแล้ว แล้วก็เอามากรองก่อนนะคะ ก่อนที่จะปลูกผัก ก็เป็นเศษผักนะคะ เศษผลไม้เนาะ แล้วก็เอามาใส่ถังหมักนะคะ เน่าสลายดีแล้วประมาณหนึ่งปีเราก็นำมาใช้ได้ค่ะ อันนี้เราก็ร่อนนะคะ ร่อนปุ๋ยหมักเอง ส่วนที่เหลือแบบนี้เราก็เอาทิ้งค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ ผสมดินนะคะที่เรามีอยู่นะคะ ดินเราก็จะเป็นดินดีค่ะ มีอินทรีย์วัตถุสูง ปลูกผักอะไรก็งามค่ะ ถ้าต้องการใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ จะใช้ปุ๋ยแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปุ๋ยเม็ดสูตร เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ประมาณสักกำมือค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ปรับดินให้เสมอกันค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมปลูกแล้วค่ะ ก็ทำง่ายๆค่ะ เราก็เอากล้าแรดิชออกมานะคะ หลังจากเอากล้าออกมาแล้วเราก็ปลูกได้ง่ายๆนะคะ ก็ขุดหลุมนะคะ แล้วก็เอาแรดิชปลูกลงไปนะคะ ระดับดินก็ระดับเดิมค่ะ ก็ความห่างประมาณ สามสี่ นิ้วค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ทั้งสามกระถางนี้ก็เป็นแรดิชที่เราได้ปลูกไปนะคะ ก็ปลูกไปได้ สิบเจ็ด วันแล้วค่ะ ก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ ก็อาจจะช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ สิบเจ็ด วันก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีหัวออกมาแล้วนะคะ เป็นหัวสีแดงๆเนาะกลมๆนะคะ อย่างกอนี้ค่ะ เราได้ปลูกแรดิชลงในกระถางได้ ยี่สิบสี่ วันแล้วค่ะ เนื่องจากเราอยู่เมืองหนาวเนาะ ตอนนี้ทั้งหนาวทั้งเปียกค่ะ เราก็ได้เอาผ้าปลูกผักคลุมกระถางนะคะ ก็ใช้ไม้ไผ่เป็นรูปโค้งเนาะ แล้วก็ใช้ผ้าปลูกผักคลุมด้านบน อันนี้ก็จะช่วยให้แรดิชของเราเจริญเติบโตดีค่ะ หลังจากที่เราเอาผ้าปลูกผักคลุมกระถางนะคะ รู้สึกว่าแรดิชของเราเจริญเติบโตดีค่ะ ตอนนี้ก็โตได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ ยี่สิบสี่ วันค่ะ แรดิชบางหัวนี่ก็เริ่มโตขึ้นเยอะแล้วนะคะ เราก็จะทยอยเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าเรารอให้โตพร้อมกันทีเดียวเนี่ยเราก็ทานไม่ทันเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาเก็บกระถางนี้ค่ะ อย่างกระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ หัวโตเท่านี้ก็ทานได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้หัวเล็กติดมาด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัวได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เรามีมือเดียวเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เรากดหัวหนึ่งให้อยู่กับที่นะคะ แล้วก็หัวที่เราต้องการเก็บก็ดึงขึ้นมา อันนี้มีหัวเดียว อันนี้ก็เก็บได้ง่ายๆ ประมาณนี้ก็ทานได้แล้วค่ะ ก็มีอยู่หลายหัวเนาะที่โต อันนี้สองหัวโตแล้ว อันนี้ก็เก็บมาทานได้ เราก็เลือกหัวที่โตที่สุดค่ะ หัวที่ยังไม่โตก็ปล่อยให้เขาโตเนาะ อันนี้ก็เก็บมาหนึ่งหัว อย่างตรงนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เก็บไว้ก่อนเนาะ ก็มีโตบ้างไม่โตบ้าง อันนี้โตแล้วค่ะ อันนี้ก็เก็บมาทานได้ โตได้ประมาณนี้นะคะ ก็มีพวกหอยกับหอยทากมากัดกินด้วยนะคะ ก็ต้องคอยระวังเนาะ ที่เมืองหนาวนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องหอยกับหอยทากค่ะ จะมีเยอะหน่อยค่ะ เรามาดูกระถางอื่นนะคะ กระถางอื่นถ้าโตเราก็เก็บมาทานได้แล้วค่ะ อย่างตรงนี้ อันนี้ก็เก็บมาทานได้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็พอมื้อหนึ่งค่ะ เราก็จะมาเก็บทุกวันค่ะ ในการทาน radish เราสามารถทานสดๆได้เลยนะคะ เราก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ก็ง่ายๆเนาะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ ตัดใบออกนะคะ ตัดท้าย เท่านี้ก็ทานได้แล้วค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานแรดิชสดๆนะคะ เอามาดองก็ได้นะคะ ดองแบบเร่งด่วนค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆเนาะ ก็นำแรดิชล้างให้สะอาดแล้วก็มาฝานบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูค่ะ อันนี้น้ำส้มสายชูข้าวนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมมีสามอย่างเองนะคะ เสร็จแล้วก็เอา radish ค่ะ ใส่ลงในถ้วยนี้นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆแบบนี้เองนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ หลังจาก สิบ นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ